เจ็ด ผลไม้เสริมภูมิคุ้มกันไม่ให้ป่วยง่าย หนึ่ง ส้มเขียวหวาน ส้มนั้นนะคะก็อุดมไปด้วยวิตามินซีที่มีประโยชน์ในร่างกายนะคะ จะช่วยต้านหวัดแก้ไอขับเสมหะนะคะ แล้วก็กระตุ้นระบบขับถ่าย อีกทั้งนะคะยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ สอง แก้วมังกร แก้วมังกรนะคะก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ในช่วงหน้าฝนพอดีเนี่ยและอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ มีไฟเบอร์ที่สูง ช่วยในการขับถ่าย กินเพื่อความสดชื่นระหว่างวันก็ได้นะคะ หรือจะกินเป็นของว่างแคลอรี่ต่ำ น้ำตาลต่ำก็เหมาะค่ะ สาม กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านะคะ เขาก็จะมีสารแทนนินอยู่มากนะคะ ซึ่งสามารถช่วยรักษาอาการท้องเสียแบบไม่รุนแรงได้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ให้แคลเซียมสูงที่สุดในบรรดากล้วยทั้งหมดค่ะ สี่ มะละกอ มะละกอนะคะ ใครที่ชอบกินมะละกอสุกก็จะทำให้ช่วยระบายท้อง แก้อาการถ่ายยาก ผลไม้ชนิดนี้นะคะ ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินซี เบต้าแคโรทีน และแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายค่ะ ห้า เงาะ เงาะก็เป็นผลไม้นะคะ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ โดยมีทั้งวิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก แล้วก็วิตามิน บี เก้า พร้อมทั้งแคลเซียม ธาตุเหล็กสังกะสี แมงกานีส แมกนีเซียม ก็มีนะคะ นับเป็นหนึ่งในผลไม้นะคะ ที่ควรกินเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นค่ะ หก ฝรั่ง ฝรั่งนะคะ เป็นผลไม้ที่หาได้ง่าย แทบจะทุกฤดูกาล และจะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ต่อฝรั่ง หนึ่งร้อย กรัม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี ฝรั่งเขาก็จะมีไฟเบอร์สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเบต้าแคโรทีน และฟลาโวนอยด์ ซึ่งมีส่วนช่วยต้านการอักเสบลดสารพิษในร่างกาย บำรุงผิวพรรณไปด้วยในตัวค่ะ เจ็ด สับปะรด สับปะรดนะคะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อีกทั้งนะคะยังมีสรรพคุณนะคะที่ช่วยในการย่อยอาหาร มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ และเสริมความสามารถให้เม็ดเลือดขาวต้านเชื้อได้ดีขึ้นค่ะ